ห้าบาทใครยังไม่มีเทียนรับเทียนเลยนะลูกนะใกล้จะจุดแล้วนะจ๊ะ อ้าว ร่วมถวายพระพรลูกปีละครั้งมาแล้วเนี่ยร่วมถวายพระพรค่ะ ห้าบาทลูก ใครไม่มีเทียนนะคะยกมือเลยลูก
อืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจุดที่หลังเดี๋ยวดับ
ห้าบาทลูกห้าบาท ใครไม่มีเทียนลูกห้าบาทลูกถวายพระพร ห้าบาท อ้าวสามอันสิบห้าบาทอ้าวใครยังไม่มีเทียนมารับเทียนเลยลูกห้าบาท อ่าขายเลยจ้ะ อ่ามียังลูกใครยังไม่มีเทียนรับเทียนเลยลูก ใกล้จะจุดแล้วอ่าถวายพระพร สิบบาทจ้ะสองอันแท่งละห้ากี่อันสองแท่ง กี่แท่งจ๊ะ อ่าห้าบาทจ้ะ สองแท่งสิบบาทจ้ะ อ้าวเตรียมตัวเลยลูกใกล้จุดแล้ว ห้าบาทสองอันเลยเนาะ เดี๋ยวต่อกันลูกเดี๋ยวเขาจุดแล้วต่อกันเลยลูก ปีนี้ก็เชื่อมความสามัคคีนะลูกนะ